กับอดีตแชมป์โลกเลย
ก็อย่างแรกก็ดีใจครับ ดีใจเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์อีกหนึ่งประสบการณ์ครับ ถ้าเราผ่านได้เราก็เป็นเป็นเพชรครับ
เคยเคยเคยดูฟอร์มการชกของพี่เขาไหมครับ
ดูนั้นดูครับทุกวันนี้ก็ดูอยู่ครับก็
เป็นยังไงบ้างครับพี่เขาเป็นไงบ้าง
ก็เป็นมวยโหดดุดันครับดุดันครับ
ดุดันเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้เป้าหมายของเรานี่คืออะไรครับมวยไทยมวยสากลหรืออะไรอย่างไรครับหรือว่าสองอย่างเลย
ก็ ทั้งสองอย่างครับผมก็มันเป็นเพราะว่าทุกอย่างเราเป็นนักมวยอยู่แล้วเราหน้าที่ของเราคือซ้อมการฟิตซ้อม แล้วก็การต่อยมวยครับ
ได้ยินจากโปรโมเตอร์บอกว่าจะดันเราเข้าอันดับโลกภายในปีหน้าแล้วก็จะพยายามผลักดันให้เราได้มีโอกาสชิงแชมป์โลกรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ดีใจมากครับ ผมก็ขอบคุณครับขอบคุณเฮียเอี้ยงแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนครับที่ว่าให้การสนับสนุนแล้วก็ก็จะทำให้ดีที่สุดครับสมกับที่เขาให้โอกาสแล้วก็ผลักดันครับผม
ความพร้อมในไฟต์นี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมตอนนี้ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าการที่ต่อยมวยไทยมาก็หยุดแค่สองวันครับแล้วก็เข้าค่ายซ้อมสากลสากลซ้อมสากลเต็มตัวเลยครับไม่มีการซ้อมมวยไทยครับ
ครับเราคิดว่าเกมการชกวันนั้นจะออกมาในรูปแบบไหนครับ
สนุกแน่นอนครับนั้นก็ผมว่าคงต้องเป็นใส่เกียร์ถอยหลังเหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะไม่ถอยอาจจะถอยไม่เยอะเอาลูกฉาบฉวยเข้าไปสู้กับความหนักหน่วงของลูกพี่เขาก็มาวัดกันครับที่สำเร็จว่าความหนักหน่วงกับความไวใครจะแน่กันครับ
ครับผมมาที่พี่โจบ้างครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ในส่วนของพี่โจเป็นยังไงบ้างครับพอเห็นพระจันทร์ฉายหันมาชกมวยสากลอาชีพ